สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ คืนวันอังคารที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ปรากฏว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยนิวคาสเซิลได้ประตูจากอิซักนาทีที่ สิบห้า นะคะ ส่วนเอเวอร์ตันได้ หนึ่ง ประตูจากจุดโทษของคาเวิร์ดเลวินในนาทีที่ แปดสิบแปดขณะที่ Nottingham Forest ค่ะ สามารถเอาชนะฟูแล่มไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะคะ Forest ได้ประตูจากฮัสซันโอดอยนาทีที่ เก้า วูดในนาทีที่ สิบเก้า และกิฟส์ไว้ในนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสาม ขณะที่ฟูแล่มได้ หนึ่ง ประตูจากอาดาราบิโอโยในนาทีที่ สี่สิบเก้า ส่วนเบอร์ลี่ค่ะเสมอกับวูฟแฮมตัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เบอร์ลี่ได้ประตูจากลาเซ่นในนาทีที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ส่วนวูฟได้ประตูจาก เอ็ดนูรีนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสาม ด้านบอร์นมัธค่ะเฉือนชนะคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ บอร์นมัธได้ประตูจากไคลเวิร์ดในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ขณะที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะเปิดบ้านเสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เวสต์แฮมได้ประตูจากซูมานาทีที่ สิบเก้า นะคะ ส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ประตูจากจอห์นสันนาทีที่ ห้า ค่ะ จากนั้นค่ะไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด กันนะคะ แล้วก็แน่นอนแล้วค่ะว่าขณะนี้ลิเวอร์พูลยังคงนำเป็นจ่าฝูง ยี่สิบเก้า นัดมี หกสิบเจ็ด แต้มนะคะ ตามมาเป็นอันดับที่สองคืออาร์เซนอลค่ะ รองจ่าฝูง ยี่สิบเก้า นัดพวกเขามี หกสิบห้า แต้ม แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่สามนะคะ ยี่สิบเก้า นัดมี หกสิบสี่ แต้มค่ะ แอสตันวิลล่าอันดับที่สี่ สามสิบ นัดมี ห้าสิบเก้า แต้ม ขณะที่อันดับที่ห้าเป็นของสเปอร์นะคะ สามสิบ นัดพวกเขามี ห้าสิบเจ็ด แต้มค่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่หกมี สี่สิบแปด แต้ม เวสต์แฮมอันดับที่เจ็ด สี่สิบห้า แต้มนะคะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับที่แปดค่ะมี สี่สิบสี่ แต้ม ไบรตันอันดับที่เก้ามี สี่สิบสอง แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่สิบ คือวูฟแฮมตันนะคะ แต่วูฟแฮมตันนั้นแข่งขันมากกว่าอยู่หนึ่งนัด บอร์นมัธอันดับที่สิบเอ็ดเลยค่ะ สามสิบ นัดเนี่ยมี สี่สิบเอ็ด แต้มนะคะ เชลซีอยู่ในอันดับที่สิบสองค่ะ ยี่สิบแปด นัดมี สี่สิบ แต้ม ฟูแล่มอันดับที่สิบสาม สามสิบเก้า แต้ม คริสตัลพาเลซอันดับที่สิบสี่ สามสิบ แต้ม เบรนท์ฟอร์ดอันดับที่สิบห้า มี ยี่สิบเจ็ด แต้มนะคะ เอเวอร์ตันอันดับที่สิบหกค่ะ มี ยี่สิบหก แต้ม นอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับที่สิบเจ็ด มีอยู่ ยี่สิบห้า แต้ม ขณะที่ลูตันทาวน์อยู่ในอันดับที่สิบแปด ของตารางคะแนนนะคะ ยี่สิบสอง แต้ม เบอร์ลี่อันดับที่สิบเก้าค่ะ มีอยู่ สิบเก้า แต้ม และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับที่ ยี่สิบ นะคะ ตอนนี้มีอยู่ สิบห้า แต้ม ไปดูโปรแกรมการแข่งขันซึ่งจะลงทำการแข่งขันในคืนนี้กันนะคะ วันพุธที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบรนท์ฟอร์ดพบกับไบรตันในเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที และเวลาเดียวกันค่ะ อาร์เซนอลจะลงสนามพบกับลูตันทาวน์ ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าในเวลา สองนาฬิกายี่สิบห้านาที ในขณะที่คืนวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลิเวอร์พูลจะลงสนามพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที จากนั้นเชลซีจะลงสนามพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา สองนาฬิกายี่สิบห้านาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตผลการแข่งขัน โปรแกรมการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ